เพราะทุกสิ่ง connect กัน เพลงที่ดีที่สุด โน้ตที่เพราะที่สุด เวทีที่ดีที่สุด แสงสี ประสบการณ์ที่ดีที่สุด เพื่อปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กล้าไหม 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 สั่นสะเทือนโลกไปพร้อมๆกัน เราร้อง คุณร้อง เราเต้น คุณเต้น มันไปด้วยกัน Connect